ฮามาส อิสราเอลปะทะเดือด หลังดีลหยุดยิงล่ม เนทันยาฮูลั่นจะยึดกาซาทั้งหมด วันที่ สิบเก้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด อยู่กับดิฉันค่ะ ธนวัฒน์ วังชากร แฟลช bigwar ศึกอิสราเอล ล้างเผ่าพันธุ์ปาเลสไตน์ยังคงเดือดระอุคุโชนค่ะ อียิปต์และกาตาร์เป็นตัวกลาง จัดเจรจาหยุดยิงอีกครั้งที่โดฮา และรับประกันกับฮามาสว่าการหยุดยิงทั้งสองฝ่ายจะดำเนินไป หกสิบ วัน ให้มีการแลกเปลี่ยนตัวประกันกับเชลยชาวปาเลสไตน์จากคุกอิสราเอล บางส่วน คือรับปากว่าบางส่วน ไม่ใช่ทั้งหมด ไม่ได้บีบให้ฮามาสต้องปล่อยทั้งหมด เบื้องต้นฮามาสเลยตอบตกลงยอมรับ แต่อิสราเอลไม่ยอมรับค่ะ ประกาศเดินหน้ายึดกาซาทั้งหมด ฝังแนวคิดตั้งรัฐปาเลสไตน์ ฝังแนวทางสองรัฐ สิ่งนี้จะไม่เกิดขึ้น รัฐมนตรีกระทรวงสงครามของเนทันยาฮูนั่นแหละ ยืนยันทั้งสองนาย ทั้งยิสราเอล ทั้งเบนกวี ทั้งสมอตริช คือเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันจะต้องยึดกาซา สิ่งนี้สร้างความโกรธเกรี้ยวต่ออียิปต์และกาตาร์ พยายามมากที่จะผลักดันให้เกิดสันติภาพ แต่ก็ล้มเหลวทุกที เพราะอิสราเอล เมื่อก่อนนี้สงวนท่าทีนะคะไม่ค่อยร่วมประนามกับอิสราเอลเท่าไหร่ อาหรับเข้าไปไหนๆทางนี้ก็ยังสงวนท่าที หวังว่าจะได้เป็นตัวกลางคลี่คลายนำไปสู่การหยุดยิงในกาซาได้ คือเขายังเชื่อในวิธีการทูต ไม่ว่าใครอาจจะมองว่ากลัวโดนถล่มอะไรก็มีมูลนะคะ แต่อย่างไรก็เอาการเอางานมากในการช่วยเหลือคลี่คลายปัญหา นั่นก็คือกาตาร์อียิปต์นี่เพิ่งตามมา วันนี้ออกแถลงการค่ะ ประนามอิสราเอล ทำลายการเจรจา คัดค้านการยึดกาซาเบ็ดเสร็จอย่างถึงที่สุด คือผลักมิตรเป็นศัตรูหมดไม่แคร์ค่ะ มั่นใจว่ามีสหรัฐประเทศเดียว เอาอยู่หมด ปราบได้หมด ทำอย่างไรก็ไม่ถูกลงโทษ นี่คือความเชื่ออย่างเต็มเปี่ยมของอิสราเอล ที่แนวหน้า หลังเนทันยาฮูประกาศจะยึดกาซาทั้งหมด ไม่สนใจคำท้วงติงจากใครทั้งสิ้น และเดินหน้าถล่มทางอากาศหลายเมือง สั่งกองทหาร ไอ โอ เอฟ บุกยึดพื้นที่ต่อเนื่องเลย กลุ่มต่อต้านของปาเลสไตน์ก็เปิดปฏิบัติการตอบโต้เข้มข้นสิคะ ทั้งซุ่มโจมตีกองกำลังยึดครองของอิสราเอล ยึดโดรนลาดตระเวน ทั้งทุบศูนย์ ศูนย์อะไรศูนย์บัญชาการชั่วคราวของฐาน ไอ โอ เอฟ กลางสนามรบนั่นแหละ ส่งผลให้ฐาน ไอ โอ เอฟ ทั้งบาดเจ็บและเสียชีวิตจำนวนมากทุกวัน กองพลอัลกอซัม เผยแพร่คลิปวิดีโอ จากปฏิบัติการเขาตั้งชื่อปฏิบัติการ New Stone of David นั่นก็คือหินจากเดวิดเป็นแนวคิดความเชื่อเรื่องเล่าที่เดวิดได้เอาชนะใช้หินนั่นแหละค่ะสู้นี่การตอบโต้เขาก็ใช้ชื่อนี้นั่นแหละเป็นกำลังใจเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะบันทึกการโจมตีกองกำลังอิสราเอลและรถหุ้มเกราะของอิสราเอลนะคะใช้ปืนครกแล้วก็โจมตีฐานทัพทหารเมืองจาบาเลียอัลบาลัตทางตอนเหนือของฉนวนกาซาหนักนะคะเน้นไปเลยกองบัญชาการชั่วคราวเพราะว่าเมื่อจะบุกต้องปักหลักปักหลักนี่แหละค่ะเสียเปรียบ นายพลซึ่งเป็นเสนาธิการทัพบกเคยเตือนเรื่องนี้ยิ่งถ้าจะบุกระยะยาวยิ่งเสียเปรียบหนักติดกับดักฮามาสประมาณนั้นกองกำลังกุดส์ซึ่งเป็นกองกำลังของกลุ่มติดอาวุธกลุ่มญิฮาดอิสลามปาเลสไตน์นะคะนี่ก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งเป็นแนวร่วมกลุ่มต่อต้านเขาบอกว่านักรบของเขาโจมตีศูนย์บัญชาการทหารอิสราเอลภายในโรงเรียนอัลฟูรอนอัลฟูกรอนนี่ก็เห็นไหมคะเขามักจะอ้างว่าฮามาสใช้มวลชนใช้ประชาชนเป็นเกราะแต่จริงๆแล้วอิสราเอลนี่แหละค่ะใช้ตลอดใช้ โรงเรียนโรงพยาบาลหรืออาคารที่อยู่อาศัยนี่แหละเป็นที่ตั้งกองบัญชาการที่ตั้งระเบิดหรืออาวุธต่างๆซึ่งถ้าข่าวนี้รั่วไหลสถานที่นั้นก็จะถูกบอมแล้วก็จะทำให้ทหารอิสราเอลเสียชีวิตจำนวนมากในคราวเดียวครั้งนี้โดนไปอีกหนึ่งนะคะอาคารซึ่งเป็นศูนย์บัญชาการชั่วคราวของ ไอ โอ เอฟ ตั้งอยู่ที่โรงเรียนนะตะวันออกเฉียงใต้ของอัลไซตูนเมืองกาซาซิตี้ใช้กระสุนปืนครกอากุตนี่แหละยังยึดโดรนลาดตระเวนของอิสราเอลไปสองตัวนะคะขณะปฏิบัติภารกิจรวบรวมข้อมูลข่าวกรองในพื้นที่อัลซูจยะที่กาซาซิตี้นอกจากนี้อีกกลุ่มหนึ่งเขาตั้งชื่อกลุ่มตัวเองว่ากองพลฐานพลีชีพอัลอักซอชื่อเดียวกับมัสยิดหรืออีกชื่อหนึ่งคือกองพลอัลอามูดีประกาศว่าได้โจมตีสำนักงานใหญ่ควบคุมสั่งการของ ไอ โอ เอฟ ทางตอนเหนือคานยูนิสทางตอนใต้ของฉนวนกาซาใช้จรวดหนึ่งศูนย์เจ็ดมมและกระสุนปืนครกเห็นไหมคะช่วงนี้จัดหนักไปที่ศูนย์บัญชาการชั่วคราวทุกจุดที่เข้ามาประจำการบุกแล้วปากหลักเมื่อไหร่เจ็บสิ้นเมื่อนั้นวันนี้วันเดียวปาเข้าไปสามหน่วยนะคะกองกำลังฮามาสโจมตีรถบรรทุกขนส่งทหารใช้กระสุนยาซินหนึ่งศูนย์ห้ามมคือเขาจะมีหนึ่งศูนย์เจ็ดกับหนึ่งศูนย์ห้านะคะแต่ก็เป็นกระสุนอัลยาซินเหมือนกัน ระเบิดภายในห้องโดยสารคนขับตามมาด้วยการโจมตีกองกำลังเสริมของ ไอ เอล เอฟ รถถังเมอร์คาวาก็โดนใช้กระสุนต่อต้านรถถังใกล้กับทางแยกโดลาที่อัลไซตุนที่นี่เห็นไหมคะหลายเมืองดุเดือดปะทะกันแบบเดือดเลย วางกับดักซุ่มโจมตีปะทะซึ่งหน้า หนังสือพิมพ์มาราอีฟฉบับใหญ่ของอิสราเอลนะคะ รายงานอ้างแหล่งข่าวทางทหาร ว่ากองทัพอิสราเอลมองเห็นถึงวิวัฒนาการในการยกระดับและเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีการรบของกลุ่มฮามาส กองกำลังกลุ่มต่อต้านในฉนวนกาซาปรับรูปแบบปรับยุทธวิธีการรบหลายครั้ง สื่อบอกว่า แหล่งข่าวนั่นแหละให้ข้อมูลว่านักรบจัดระเบียบทางยุทธวิธีมากขึ้นเรื่อยๆและแสดงความกล้าหาญในการเผชิญหน้าโดยตรงกับกองกำลังอิสราเอลเรียกว่าการปะทะซึ่งหน้านี้แหละค่ะที่ทหารอิสราเอลกลัวเพราะว่าประมาณว่าตายเป็นตายฉะนั้นมาแบบเผชิญหน้าอันนี้แหละที่มีโอกาสที่ทำให้ทหารอิสราเอลหลายคนเมื่อกลับไปพักหลายคนนะคะปลิดชีพตัวเองไม่อยากกลับมาเจอสถานการณ์แบบนี้และภาพสยดสยองในพื้นที่สู้รบอีกเขาบอกว่าแหล่งข่าวทางทหารยืนยันว่าระยะนี้ยุทธวิธีของฮามาสไม่เหมือนกับตอนต้นๆตอนที่รบกันหนักที่เบตฮานูนไม่กี่สัปดาห์ตอนนั้นเนี่ยก็ใช้อีกวิธีหนึ่งตอนนี้เขาใช้วิธีการวางทุ่นบนถนน มาวางต่อหน้าเลยแล้วก็ใช้วิธีปะทะซึ่งหน้าไม่สนใจไม่กลัวจะถูกสอยหรืออะไรเลยใช้วิธีเผชิญหน้าเห็นเดิมนั้นเคยท้าทายว่าจะปะทะเดือดเผชิญหน้าวันนี้เอาจริงทำให้เห็นเลยในฝ่ายของทหารเขาสังเกตวิธีการยุทธวิธีวันนี้ นั่นแหละค่ะภาพของการต่อสู้เอาคืนตอบโต้ยังคงคุกรุ่นเดือดพลั่กที่กาซาแม้ว่าทรัมป์จะปล่อยข่าวว่าสหรัฐนั้นได้เสนอแผนสันติภาพแผนหยุดยิงทั้งระยะสั้นระยะกลางรอแต่ว่าฮามาสจะยอมรับหรือไม่ผลก็คือที่โดฮาฮามาสยอมรับแล้วแต่อิสราเอลไม่ยอมรับแล้วก็เดินหน้าบุกและสังหารหมู่ชาวกาซาต่อดังนั้นการตอบโต้ของฝ่ายต่อต้านจึงรุนแรงเข้มข้นขึ้นเท่าเทียมกัน